ถึงงานแล้วครับพี่น้อง สวัสดี FC แฟนคลับนะครับผมถึงงานแล้ว พี่น้องฮอดงานแล้วงานใหญ่มาก พี่น้อง อลังการมากครับ เดี๋ยวหาหม่องจอดรถสิพาพี่น้องเลาะเบิงภายในงานเด้อครับพี่น้องมื้อนี้อยู่เขื่อนอุบลรัตน์ครับ จังหวัด ขอนแก่นครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเลาะหาหม่องจอดรถก่อนพี่น้อง
นายกกระเป๋า
ครับพี่น้องตอนนี้เฮากะ
นายกกระเป๋า
จอดรถแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ
พาก็ไปนะครับ
เดี๋ยวสิไปหาแนวกินเดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งภายในงานครับ
ไปเหมา เขาเรียกว่าสร้างฐานเอาไว้ สมัยหน้า
หลังจากที่จอดรถแล้วก็สิพาเลาะภายในงานครับมื้อนี้
จะได้สบาย
งานใหญ่อยู่พอสมควรครับพี่น้อง
นะครับ เชิญทุกท่านสาธุชนทุกคนโอ้พี่น้องกำลังแห่ผ้าไตร
น่าสิเป็นงานฉลองโบสถ์มั่งหรืออีหยังเนี่ยแหละครับพี่น้องบ่แน่ใจคือกัน
พี่น้องจะต้องขึ้นไปปิดทองนะครับลูกนิมิตลูกเอกก่อนเด้อนะครับไปหย่อนผ้าไตรในโบสถ์ให้เรียบร้อย
หาแนวกินก่อนผมก็ได้ หิวจักสิกินอีหยัง
แล้วก็ปิดทองลูกนิมิตลูกเอกเป็นที่หนึ่งนะก่อนจะนะครับลงมาปิดทองลูกนิมิตบริวาร นะครับหนึ่งตั้งนะครับปิดทองลูกนิมิตนะครับลูกเอก
ปิ้งไก่เป็นตาแซ่บแท้วะ
ในโรงอุโบสถให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับหย่อนผ้าไตร
เดี๋ยวย่างเลาะก่อนพี่น้องจักสิกินอีหยังเดี๋ยวสิให้เบิ่ง
ลงในหลุมลูกนิมิตนะครับให้เป็นที่เรียบร้อย
ภายในงานครับโบสถ์งามๆเดี๋ยวสิให้เบิ่งครับพี่น้อง
ละเหรียญ ก็ทำไปตามวิถีพี่น้องจ๋านะครับ
ครับพี่น้อง เป็นโบสถ์กลางน้ำนะครับพี่น้องงามงาม
เพราะว่าโอกาสที่จะได้ใส่บาตรพระเจ้าพระสงฆ์นั้นคน
เป็นโบสถ์กลางน้ำครับพี่น้อง
มากๆนี่ก็หายาก
เบิ่ง
ถ้าไม่ใช่นะครับถ้าไม่ใช่
งามแฮง
ถ้าไม่ใช่นะครับงานโบสถ์งานสิ่งที่พี่น้องเอ๋ยนะครับการที่จะได้ตักบาตร
ประดับไฟแสงสีสวยงามครับพี่น้อง
นะครับมากๆเลยทีเดียว
เป็นโบสถ์กลางน้ำน่าจะเป็นฉลองโบสถ์นี่มั้งครับนี่
เชิญพี่น้องจ๋าอนุโมทนาสาธุนะครับเนี่ยคนนี้ทำแล้วทำได้แน่
คิดว่านะครับผม
ไม่เปลี่ยนแปลงกับใครเป็นพิเศษพี่น้องจ๋านะครับนี่
ภายในงานก็ มีไฟแสงสีหลากหลายครับประดับสวยงาม
ยังไม่ได้นะครับสร้อย นี่สร้อยเหล็กไหล
น่าจะเป็นปิดทองฝังลูกนิมิต้
โอ นี่สร้อยเหล็กไหล
ถ้าเดาบ่ผิดนะครับพี่น้องงานใหญ่อยู่
ได้ไปแล้วเมียไม่หนี
เวทีเฮาก็ตั้งอยู่ทางพี่ครับพี่น้องในเวทีเฮา
นะครับ ได้ไปแล้วเมียไม่หนีเพราะว่ามีเหล็กไหลอยู่แล้ว
เวทีหมอลำเฮา
นะครับ
แต่ว่าหน้าเวทีเป็นตาไงดีขนาดมื้อแลงเป็นขี้ฝุ่นแหมเป็นขี้ฝุ่นแบบ
ดูดเงินดูดทอง เราจะได้กล้าหนี
เขาเจ้ามาถมใหม่ๆแล้วเป็น
เพราะว่า มีเหล็กไหล
ไงๆนะแต่ย่างซื่อๆก็ไงแล้วพี่น้อง
เหล็กไหลมีสร้อยเหล็กไหลนะครับเจ้าภาษา
นี่ครับ
เราก็เรียกว่าได้ไปแล้วนะครับ เราติดคล้องคอแล้ว
แนวกินภายในงานก็หลายๆ สิมาหาเลาะแนวกินพร้อมก็เลยถือโอกาสพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งในงานนะครับ
เอาไปนะครับไป ประกอบ อาชีพไปค้าไปขาย
พี่น้อง
นะครับ ขายไม่พอได้ ก็ได้ขายไม่พอดีพอดี
หาแนวกินก่อนพี่น้องจักสิกินอิหยัง
นะมั่งมีสีสุขเพราะว่ามีสร้อย มีสร้อยมีสร้อยเหล็กไหลนี่นะครับ
หิวข้าวเด้เดี๋ยวนี้
พี่น้องจ๋าก็มานะครับอยากจะได้มา
เดี๋ยวหาข้าวจี่อยากกินข้าวจี่แต่ว่าบ่มีแหม
เอาไปฝากลูกฝากหลานเอาตักบาตรจะก่อนตักบาตร ใส่บาตรนะครับพระ ตักบาตรเทวดานพพระเคราะห์ ของใครของมันเกิดวันไหน
อยากกินข้าวจี่แหม
เกิดวันไหนก็ใส่ไปนะครับ
ก็บ่มีข้าวจี่ก็ได้
ตักไปใส่ไป นะครับวันอาทิตย์กลางถวายเมฆจันทร์สังเกตกลางห้าพยาธิ
ร้านค้าบ่หลายครับมื้อนี้มีร้านค้าแค่นี้แหละ
อังคารฟังไสยาสพุธอุบาทสะอาตา วันเสาร์กลางหน้าปรกยกบูชาพฤหัสขัดสมาธิราชทุก วันพุธกลางคืนฟังป่าเลไล
ประมาณนี้ครับพี่น้อง ภายในงานก็ได้
หรือพระราหู วันศุกร์ฟังลำพึงถึงปัญหานะครับ จำวันเกิดไม่ได้นะครับก็ ใส่บาตรตักบาตรพระเกศ พระฟังมลวิชัยนะครับเป็นหัวหน้าของพระ
เดี๋ยวหาแนวกินจักคราวก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งหน้าเวที
นพพระ
ครับพี่น้อง หลังจากที่เราหาเลาะซื้อแนวกินแล้วก็พามาเบิ่งทางหน้าเวทีครับ ได้ไส้กรอกกับขนมเบื้องครับ หาซื้อเครปอยากกินเครปมันบ่มีนะครับผม นี่เป็นหน้าเวทีของเรานะครับ นี่ก็เป็นอาจารย์ทีมมือมิกนะครับผม ของทีมงานของเรานะครับผม เป็นทีมงานมือมิกครับ อันนี้มือมิกคุณภาพนะครับผม ทางนี้ก็สิเป็นเวทีของเราครับผม สวยงามมากครับ เวทีศิลปินผู้ไทยครับ มื้อนี้ทำการแสดงอยู่บ้านโคกกลางนะครับผม อำเภออุบลรัตน์นะครับ จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง มาเด้อ มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับผม พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ทางแฟนเพจให้นำแหน่ ทางช่องนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามนำแหน่ครับผม เป็นบรรยากาศรอบๆ ภายในงานครับผม กะสิลงคลิปประมาณนี้ครับผม หรือว่าเบื้องหลัง หรือว่าเหตุการณ์ต่างๆ ในการแสดง หรือว่าด้านหน้าเวที หรือว่ามีเหตุการณ์เบื้องหน้าเบื้องหลังอิหยังก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ฝากพี่น้องติดตามแหน่เด้อครับ ทางช่องปาร์คณัฐพลนะครับผม พี่น้องฝากกดติดตามไว้นำแหน่ สิอัปให้เบิ่งอยู่ตลอดล่ะครับผม ฝากติดตามไว้นำแหน่ กดไลค์กดแชร์นำเด้อครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนก็แล้วกันครับ สิเข้าหลังเวทีแล้ว เจอกันครับ ผู้ใดมาก็ได้เด้อ มาทักทายได้นะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ